พี่มาทางพี่นักเลยลุงไอ้ข่าวบ่คือดอนนั่นได้ มาทางพี่นัก
มาพี่น้อง มื้อนี้ก็ลุงพันชาวนา channel สิมาเกี่ยวข้าวพี่น้องเกี่ยวข้าวให้บ่แม็กพี่น้อง
โอ้ยปลาคอ
ฮะ
นี่ได้ปลาคอนี่
ให้สะพรเกี่ยวข้าวให้สะพร
ปลาคอเอาแหละ
บ่บ่บ่
พี่น้อง
ห้าม
เบิ่งนะแม่มา
ปลาคอ
ขุบ
เห็ดประคอกันเบิ่งแม่
ขุบเอาแหละลุงปลาคอ
อ้อ
เอาแล้วแหละ
ขุบเอาไปปิ้ง
บ่บ่ได้อยากได้เฮาบ่ได้อยากได้ บ่ได้อยาก
ต้นมันไงหนึ่งบ่วะ
ปลาคอน้อยปลาคอล็อก
เออ
อย่ามัน
ยามันไหวให้มันใหญ่ มันบก ว้าว ว่าคนไปทาเบากันเลย เกี่ยวเกี่ยวไว้ไว้ให้มันแหล้วมันนี่ฮะ ยาสุขิขาไหล อยากกินข้าวก็อดเอาให้มันแหล้วผู้จังกินเด้อ
จะได้เฮ้ยเมื่อไหร่วะ <laughs> ให้ว่านั่งเบิ่ง
เกี่ยวไว้ไว้โล อันนี้แค่แต่คืนอยู่ มันสิแหละว่ามันนี่หาบะ
ได้ดอก
เกี่ยวเกี่ยวไว้ไว้โลอยาสุคืนคืนแล้วมันก็บ่แหละ
Oh no!